สวัสดีครับ ผมโบสกรแสงนิน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Cancera Health Channel นะครับผม รายการที่รวบรวมสาระความรู้ดีๆ ที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณหมอเจี๊ยบนะครับผมที่คลินิกกายภาพบำบัดสุดบรรทัดจังหวัดสระบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณหมอเจี๊ยบจะมาสาธิตท่ากายภาพบำบัดสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการในเรื่องของการปวดหลังแล้วก็ปวดขานะครับผม วันนี้จะมีท่ากายภาพทั้งหมดกี่ท่านะครับ
มีประมาณหกท่าเด็ด
พี่เจี๊ยบครับ อ๋อมีหกท่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผมครับ โอเค
ๆค่ะ เริ่มเลยนะคะ
ครับเริ่มท่าแรก
ท่าแรกคุณวงนอนค่ะ
นอนก่อนนะครับผมโอเค
หงายเลย
ครับผม
ค่ะเหยียดขาออกสองข้าง
ครับ
นี้สำหรับกรณีที่ผู้ป่วยที่มีอาการอักเสบในบริเวณช่องท้อง หรือว่าโซนของขาด้านล่างเนี่ย
อืม ครับ
มันทำให้เกิดอาการบวมเนาะคราวนี้อาการบวมน้ำอะค่ะ
ครับ
มันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการปวด
อืมครับ
นอกจากปวดตามข้อตามขาแล้ว ก็จะอาจจะมีอาการปวดหลัง พวกหลังส่วนล่างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็บริเวณสะโพกเนี่ยได้ง่ายมากเลย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือผู้ป่วยที่นอนนานๆ คราวนี้พอนอนนานๆนะคะ ข้อต่อมันติดเนาะ
อืม ครับ
การไหลเวียนเลือดมันก็ไม่ดีเกิดการค้างค้างของของเสียค่ะ
ครับ
ตามข้อตามกล้ามเนื้อต่างๆเออใช่
อันนี้จะเห็นเยอะมากเลยเท้าบวม ขาบวม
เนาะ ปลายเท้าเนี่ยกดไปปุ๊บบุ๋มเลยอ่ะบวมน้ำแน่นอน
ครับ อืมใช่ครับ
คราวนี้เราก็จะมีท่าบริหารง่ายๆ
อืม อืมโอเค
กลับไปทำเองได้นะคะนี้ก็จริงๆก็ใช้ได้ทั้งผู้ป่วยที่มีอาการบวมและไม่มีอาการบวม
ครับครับดีครับ อ๋อ ครับผม
อ่า เราสามารถไปปรับใช้ได้เลย
ครับผม
นะคะ
โอเค
ท่าแรกนะคะให้คุณวงงอเข่าขึ้น
ท่าแรกเลยครับ งอเข่าสองข้างเลยครับ
ทั้งสองข้างเลยใช่ค่ะ เตรียมผู้ป่วยให้อยู่ในท่านี้นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าผู้ป่วยไม่สามารถที่จะตั้งเข่าหรือว่าชันเข่าไว้ได้ แล้วก็งอเข่าขึ้นมาข้างเดียวก่อนก็ได้แต่นี้ในกรณีที่พอมีแรงนะคะเราตั้งเข่าค้างไว้ได้เลย
อืมครับ ครับ ครับผม
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้คุณวงออกแรงต้องประสานมืออย่างนี้นะคะ
อืม
อ่า แล้วก็ยกขาข้างนี้ขึ้น จับเข่า
ไม่ถึงจับเข่าอย่างนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ดึงเข่าชิดลำตัวเลย
ดึงเข่าชิดลำตัวอย่างนี้ครับ
ใช่ค่ะค้างไว้ นับหนึ่งสองสาม
สองสามสี่
สี่ห้า
ห้า
วางค่ะ สลับกัน สองข้าง
อ๋อ ปึ๊บ
ข้างขวายกขึ้น ดึง ค้างไว้ หนึ่ง
หนึ่ง สองสามสี่
สองสามสี่ ห้า
ห้า ครับผม
ค่ะ วางลงค่ะ
ลง อ๋อครับ
อ่า แค่นี้เลย
ทำอย่างนี้ข้างละกี่ครั้งครับ
ข้างละห้าครั้งเป็นอย่างน้อย
ข้างละห้าครั้งอ๋อครับ
ใช่ค่ะหรือจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ได้สิบครั้งอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ ครับ
เอ้ย ทำสลับกันทั้งสองข้าง
ท่านี้เวลาทำต้องเขม่าท้องไหมครับพี่เจี๊ยบ
ไม่จำเป็น หายใจสบายๆได้เลยค่ะ
อ๋อตามปกติเลย
ตามปกติได้เลย
อ๋อ
อ่า ไม่ต้องเกร็ง คราวนี้เวลา เวลาเราหายใจอะค่ะถ้าเราเกร็งเนี่ย
ครับ
การคลายตัวของกล้ามเนื้อมันก็จะยากขึ้น
อื
อ่า ไม่หนำซ้ำอาจจะทำให้เกิดอาการปวดเพิ่มมากขึ้นด้วย
ม ครับ
เนื่องจากเราเกร็งกล้ามเนื้อไว้
อ๋อครับ
แทนที่เราจะคลายใช่ไหมคะ เราเป็นเกร็งแทนปวดอีกทีนี้
อ๋อเมื่อกี้สงสัยเนิดนึงตอนที่ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ครับต้อง
ฟรีเลย
ฟรีเลย
ฟรีได้เลย
อ๋อโอเคครับผม
ค่ะเราไม่ต้องเกร็งกล้ามเนื้อส่วนใดไว้เลย
ไม่ต้องไปเกร็งกล้ามเนื้อเลยตามธรรมชาติดึงมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ต้องเกร็งส่วนใดไว้เลย
ห้าครั้ง อ๋อโอเคอ๋อก็คือเป็นเซตละห้าครั้ง
เซตละห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
ค่ะ
อ๋อ
โอเคเนาะ
อันนี้คือท่าที่หนึ่ง
นี่ท่าที่หนึ่งค่ะ
ครับผม
สิบครั้ง ท่าที่สอง
ครับ
ท่าใกล้เคียงเลย เริ่มจากท่าตั้งเข่าไว้แล้วก็จับคนไข้นะคะ
ครับผม
ไขว่ห้าง
อืมโอเค
อ่าเอาไว้สบายๆอย่างนี้เลย ไม่ต้องเกร็งส่วนไหนไว้
อ๋อครับ
ดูซิจุดจุดนี้มีอาการปวดไหม สอบถามผู้ป่วยได้
อืม
หรือว่าตัวเราเองอะค่ะ ถ้าเรามีอาการอยู่เราก็เช็คตัวเองได้ว่าเราปวดไหม ถ้าอยู่ในท่านี้
อืม อืมครับ
ถ้าไหวเราก็ไปต่อ
ครับ
นะคะ อันนี้เราก็ประสานมือเหมือนเดิม อย่างนี้เลยค่ะแล้วก็จับเข่าบริเวณด้านข้างนี้นะคะ
ครับ จับตรงนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องเลย
ครับผม
คุณวงนะ ดึงเฉียงไปหาหัวไหล่ฝั่งตรงข้ามนะคะ
อืม
อย่าให้บิดไปทางด้านข้างมากนะคะ ขึ้นไปด้านบนแล้วก็เฉียงไปหาหัวไหล่เล็กน้อย
อืมครับ อ๋อตึงตึงแล้วครับพี่เชฟ
อ่า เออ <laughs> ตึงแล้วเนาะ
<laughs> ตึงแล้วครับพี่เชฟ
อ้าวเรามีอาการนี่
<laughs> ตึงแล้วครับพี่เชฟครับครับผม
ใช่ไหมคะคราวนี้เราก็ค้างไว้ เอาแค่จุดที่ตึงก็พอแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไปแตะจุดที่เจ็บนะ
อ๋อโอเค
คุณวงต้องถอยกลับมานิดนึง
ครับ เอออืม
เออ แล้วก็ค้างไว้เหมือนเดิม
โอเค
นับหนึ่งถึงห้าละ
อ๋อ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้า
แล้วคุณก็
โอเค
คลายออก
จะรู้สึกตึงตรงช่วงนี้ถูกไหมฮะ
บริเวณสะโพก
สะโพก
ใช่ค่ะ อย่างถ้าใครที่ตึงมากๆเนี่ย
อ๋อ
อาจจะตึงร้าวมาถึงต้นขาด้านข้าง อันนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
อื
อืม
มครับ
ค่ะแต่คราวนี้ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ
โอเค
บางคนอาจจะมีอาการเจ็บขาหนีบ
อืมครับ
อ่า ถ้าเจ็บขาหนีบคุณวงต้องเปลี่ยนมุมนิดนึงนะ บางทีเราอาจจะเอียงไปด้านข้างเยอะเกินไป
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็ดึงเฉียงขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยนึง
อ๋อคือจะไม่ดึงไปทางนู้น
ใช่
ดึงมานี่
ใช่ค่ะ
ดึงตรงมา
ใช่ค่ะ
อืมเนี่ยตึงละ
นะ
ครับผม
โอเค พอได้นะคะ
ครับ
ทำสลับกันคุณวงลองทำอีกข้างหนึ่ง
โอเค ปึ๊บวางตรงนี้
ค่ะ ประสานมือ
ประสานมือแล้วก็
ที่หัวเข่า แล้วก็ดึงค่ะ เฉียงไปหาหัวไหล่ ตึงไหมคะ อ่า ถึงจุดที่ตึงแล้วคุณวงค้างไว้
อ๋อครับ
ค่ะนับหนึ่ง สองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ ห้า ค่ะ แล้วก็คลาย
โอเค
ใช่
อืม
ในแต่ละข้างอะค่ะ ในแต่ละท่าที่ทำในของท่านี้ค่ะ
ครับ
คุณวงไม่ต้องสลับสองข้างนะคะ คุณวงสามารถทำข้างเดียวแล้วก็ทำรวดเลย
ครับ อืม
ห้าครั้งได้เลยใช่ค่ะ
ทำให้ครบเซตได้เลย
แล้วก็ค่อยเปลี่ยนข้างทีเดียว
อืมครับผม
เนาะ เพราะว่าในกรณีอย่างคนที่มีอาการปวดอยู่แล้วอะค่ะเราเปลี่ยนท่าเขาบ่อยๆเนี่ย
ครับ
ทำให้การปวดเนี่ยมัน มันมากขึ้นได้
อืมครับ
อืม
ครับ
นะคะโอเค
อืมโอเค
พอได้นะคะ
ได้ครับผม
ค่ะ คราวนี้สองท่าไปแล้วท่าที่สามนะคะทีนี้จะต้องมีอุปกรณ์ช่วย
ครับ ครับ อืม
นะคะ จะใช้เป็นเชือกก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นผ้าขนหนูก็ได้ เป็นอุปกรณ์ที่เรามีหรือจะเป็นเข็มขัดยาวๆก็ได้
อืมครับ
อันนี้ไม่ว่ากันเลยได้หมดเลยนะคะ
อ๋อได้หมดเลยอืมครับผม
พี่เจี๊ยบขอหยิบอุปกรณ์สักครู่
ครับ
นี่พี่จะใช้เป็นเชือกยาวๆ ให้มันมีความแข็งแรงนิดนึงนะคะ
อืมครับ
ไม่ย้วยไม่ขาดนะคะ
ครับ
เอาคล้องปลายเท้า คุณวงตั้งเข่าข้างนี้ไว้นะ ขาข้างนี้เหยียดออก
อืมครับ
ค่ะ เอาคล้องไว้บริเวณกลางฝ่าเท้า ค่ะ โอเค คุณวงยกขาขึ้นนะ
อ๋อ โอเค
จับเชือกรวบเลยก็ได้ค่ะ จับเชือกรวบ
จับเชือก
ชิดกันไว้เลย
อ๋อโอเคครับผม
โอเค หันด้านนิ้วโป้งขึ้นนะคะ มือข้างหนึ่งอยู่ข้างล่าง มือข้างหนึ่งขยับขึ้นมาข้างบนนิดหนึ่ง จับให้มั่นคงนะคะ
ครับ
อันนี้กรณีคุณวงความยืดหยุ่นดีเนาะ อย่างถ้าคนที่ความยืดหยุ่นไม่ดีอะค่ะ คุณวงเริ่มจากตรงนี้เลย เอาคล้องแล้วก็งอไว้ก่อน
อืม อืมครับผม
อ่างอไว้ก่อน แล้วก็ค่อยๆเหยียดปลายขาออกนะคะ มือล้างเชือกไว้นะ เหยียดขาออก
ครับ
เอาถึงแค่จุดที่ตึง สมมติว่ามุมนี้ตึงแล้วเนาะ
อืม
กระดกปลายนิ้วเท้าค่ะ ดึงเข้ามาหาลำตัว
อืมครับ
นี่ ส่วนนี้ที่เราต้องยืดก็คือบริเวณใต้ขา
ครับ
น่อง
ครับ
นะคะ อาจจะรู้สึกมาก บางคนอาจจะรู้สึกมากตรงบริเวณใต้หัวเข่า ตรงใต้ข้อพับเข่า
อืม
เนื่องจากเส้นประสาทเราตึง
ครับ อืมใช่ตอนนี้รู้สึกตึงหมดเลย
นะคะ ใช่ไหมคะตึงทั้งหมดเลย
ข้างใต้ ใต้ขา
ใช่เอาถึงแค่จุดที่ตึงเหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็ค้างไว้นับหนึ่ง สองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ห้า ค่ะ แล้วก็คุณวงก็ผ่อนงอเข่า
ห้าครั้ง อ๋อ
งอเข่า
งอเข่าคือการผ่อนโอเค
ใช่ค่ะ คือการผ่อน
ครับ
อ่ะ แล้วก็เหยียดออกมาใหม่นะเบาๆ
ครับ
อย่าทำแรงนะคะ ต้องเบาแล้วก็ต้องใจเย็นนิดหนึ่งค้างไว้
อืมครับแล้วก็ อันนี้ออก
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้า
อืมใช่
เออ
อันนี้ทำสิบครั้งได้เลย
อ๋อ อีกครั้งหนึ่งโอเค ปึ๊บแล้วก็
กระดกปลายนิ้วเท้าใช่ค่ะ
กระดกไปนิ้วเท้าจะทำให้ตึงขึ้น
ใช่ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคอ๋อ
โอเค
ครับ
นี้ท่านี้ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้ยืดกล้ามเนื้ออย่างเดียว เรายืดเส้นประสาทด้วย
อื
ฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการแปลด
ม
หรือเจ็บมากอะไรเงี้ยบริเวณใต้เข่า
อืมครับ
จะทำให้ขาเรากระตุก
อื
อืม อาจจะเกิดการบาดเจ็บที่บริเวณหลังได้
ม
เพราะว่ากระตุกเขาก็จะกระตุกทั้งหมดเลย
ครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำกายภาพต้องสังเกตอาการตัวเอง
ต้องสังเกตอาการใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็หมั่น หมั่นดูอาการตัวเองว่าตอนนี้เจ็บไหม
ครับ
หรือว่าแค่ตึง
อืม อื
สุดท้ายแล้วเวลาเรายืดอะค่ะ
ม
หรือว่าเราบริหารทุกท่าเลยเอาแค่ตึง
ครับ เอาแค่ตึง
เท่าที่เราทนไหว
โอเค
แค่นั้น
ต้องสังเกตอาการตลอดทุกท่า
ใช่ใช่ค่ะอ่ะ
โอเค อืมครับ
อันนี้ท่าที่สามแล้ว ท่าที่สี่คล้ายกันเลยค่ะคุณวง
ครับ
เอาคล้องไว้ตรงเท้าเหมือนเดิมคุณวงจับเชือกไว้นะ
ของไว้เหมือนเดิม ครับ
ทำต่อเนื่องเลย
ปึ๊บ
โอเค เหยียดขาออก ช้าๆ กระดกปลายนิ้วเท้าไว้นะคะ ค่ะ อันนี้ค่อยๆดึงไปฝั่งด้านข้าง อย่าให้ตัวเอียงนะ
อื
อันนี้ก็จะตึงมากขึ้นอีกหน่อย
มโอ
ตึงมากเนาะ
้ ตึงมากเลยครับ
ตึงมากๆเลย
<laughs> โอเคเลยอันนี้รู้สึกได้เลย
รู้สึกได้เลย อันนี้จะเป็นแนวข้างค่ะ
ครับ
เมื่อสักครู่เนาะ เราจะได้ฝั่งทางด้านหลัง
ครับ
อันนี้เราจะได้ฝั่งแนวด้านข้าง
อืมครับ
อาจจะมาถึงสะโพกด้านข้างเลยคุณวง
ครับ
เนาะค้างไว้เหมือนเดิม
ครับ
นับหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้า ค่ะ แล้วก็กลับมาผ่อน
ปึ๊บแล้วก็
ใช่ ถูกต้องเลย
อืมโอเค
ค่ะ อีกสักรอบนึง
อ่า ขึ้นแล้วก็
กระดกปลายนิ้วเท้า
กระดกก่อนปึ๊บแล้วก็เอียง
ค่อยๆเอียงค่ะ อย่าให้ลำตัวเอียงนะ
โอเค
ไปแต่ขานะ
อ๋อลำตัวต้องอยู่ที่เดิม
ใช่ค่ะค้างไว้ไปแต่ขาค่ะ
ครับไปแต่ขาโอเค
ถูกต้องเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้โห
อืมแล้วก็ผ่อน
ครับ
นะ ยากไหม
นี่ขนาดผมคนปกติยังเหนื่อยเลย
<laughs> นี่เราทำท่าละสองครั้ง
ตึงเลยครับพี่เจี๊ยบ ใช่ครับอืม
<laughs> จริงๆอ่ะคนปกติก็ตึงมาก
อืม
สำหรับเคสที่แบบนั่งนานๆหรือนอนนานๆอ่ะเป็นหมดเลย
อาครับ เป็นหมดเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ผู้ป่วยเท่านั้น
อืม ครับ
นะคะ
ครับ
โอเค คราวนี้เราได้สี่ท่าละ
สี่ท่าแล้วครับ
ค่ะคราวนี้จะเป็นท่าบริหาร
อืม ครับ
เพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่มีอาการบวมมากๆเลย
ครับ
แล้วก็ต้องการที่จะลดบวม
อืม อืมครับผม
นะคะ อันนี้ใช้อุปกรณ์เหมือนกันแต่เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะมีหมอนนะคะ
ครับ
เพื่อรองใต้ขาให้ปลายเท้าเนี่ยสูงขึ้นกว่าระดับลำตัวเล็กน้อย
ครับ อืมครับผม
อ่ะเพื่อที่เราจะได้ปั๊มเลือดกลับง่าย สมมติเวลาเรานั่งหรือว่าเวลาเรายืนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เลือดเราอ่ะจะไหลลงปลายเท้าใช่ไหมคะเป็นธรรมชาติเลย
อืมครับ
แต่ว่าเวลาไหลกลับเนี่ยกำลังกล้ามเนื้อเราบีบตัวไม่พอค่ะ
อ๋อ ครับ
ใช่ไหม เพราะว่ากล้ามเนื้อเราไม่ได้แข็งแรงเท่าเดิมก็กลายเป็นว่าเลือดและน้ำเหลืองเนี่ยก็จะลงมากองอยู่ปลายเท้า
ครับ
อย่างที่คุณวงบอกพี่พี่เจี๊ยบเมื่อสักครู่ว่ามีปลายเท้าบวมเนี่ยเจอบ่อยมากเลย
เจอบ่อยมาก ใช่ครับในกลุ่มผู้ป่วย
ใช่ปลายขาบวมเนี่ยเจอบ่อยมากเลย
ครับ
ทำยังไงดี ซึ่งจริงๆบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าจะต้องทำยังไง
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยมันอาจจะมีทริคเล็กน้อยที่เราไม่ทราบ
อืม อา อันเนี้ยแหละเป็นประโยชน์ครับผมดีๆครับ
ใช่ไหม อ่า โอเคเดี๋ยวพี่เจี๊ยบหยิบอุปกรณ์สักครู่ค่ะ
ครับผม
โทษนะคะ
ครับผม ครับผม
อ่ะ
ขอบคุณครับ
วางขาได้เลย
ครับ
โอเค นี่ประมาณนี้
อ๋อ อา ประมาณนี้ โอเคสบายเลยอืม
ใช่ค่ะ สบายสบาย จริงๆอ่ะ ในการวางหมอนท่านี้ค่ะไม่ดีกับ
ครับ
เอ่อ ไม่ใช่ว่าดีกับผู้ป่วยที่มีอาการบวมเท่านั้น
อืม
คนไข้ที่มีอาการปวดหลัง
อืม
อ่า หรือเมื่อยหลังเวลานอนนานๆ เวลาพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับครับ
เรานอนท่านี้จะทำให้เขาสบายขึ้น
อ๋อครับ
ค่ะเนื่องจากอะไร เวลาถ้ามันมีอาการอักเสบบริเวณช่องท้องอะค่ะ
อืม ครับ
คราวนี้มันทำให้เกิดการอักเสบของบริเวณกล้ามเนื้อหลังร่วมด้วย
อื
ใช่ไหม เวลาเรานอนนานๆอย่างเงี้ยค่ะ
ม
พอเลือดเขาไม่ไหลเวียนปุ๊บ กล้ามเนื้อมันก็เริ่มมีอาการอักเสบ การคั่งของบริเวณเลือดและน้ำเหลืองเนี้ยค่ะ มันทำให้เกิดการอักเสบได้
อ๋อ เพราะฉะนั้นนี่คือลด ลด คนไข้ที่มีอาการปวดหลังได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
เวลาเรานอนเนี่ย ปกติหลังเราจะต้องแนบพื้นใช่ไหมคะ
ครับ
บางกรณีเนี่ย บางท่านเนี่ยอาจจะหลังแอ่นมากๆ หรือมีอาการปวดหลังอยู่แล้ว
อืม
หรือหลังคดอะไรเงี้ยค่ะ
ๆอืม
คราวนี้การวางตัวของแนวกระดูกสันหลังมันอาจจะไม่ตรง แล้วก็ไม่แนบพื้น เรายกขาขึ้นมานิดนึง
อืม
ทำให้แนวกระดูกสันหลังเขาตรง แล้วก็แนบพื้น
อ๋อเพื่อให้ตรงนี้
ใช่
แนบ แนบไปกับพื้นเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค
อ่า ก็จะช่วยลดอาการต่างๆที่ทำให้เกิดการปวดหลังได้
อ๋อ ครับผมอืม
เนาะโอเคอันนี้เป็นง่ายๆเลย
ๆ ๆครับผม
ท่าง่ายๆเลย
เออ ๆ ครับๆอ๋อ
ช่วยลดอาการปวดในเบื้องต้น
ครับผมอืมดี
ค่ะโอเคคราวนี้ท่าต่อไป เมื่อกี้เราไปกันทั้งหมดสี่ท่าแล้วใช่ไหมคะ
ครับ สี่ท่าครับผม
เดี๋ยวเราจะมีอีกสองท่า
โอเคครับ
ค่ะท่าต่อไปจะเป็นท่าบริหารสำหรับปั๊ม เขาเรียกว่าเป็นการ pumping
Pumping
pumping ค่ะ pumping ก็คือการดึงเลือดกลับเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อกลับไปนำไปฟอกมาใหม่
ครับ อืม อืมครับ
นะคะ คราวนี้คนที่มีอาการเท้าบวมเนี่ย อย่างของคุณวงเนี่ยปกติเนาะ เท้าปกติ
ครับ
อย่างคนที่มีอาการบวมอะค่ะ เราจะต้องใช้การเกร็งกล้ามเนื้อเพื่อที่จะปั๊มดันเลือดกลับ
อืม อืม ครับ
นะคะ คราวนี้เวลา เวลาที่เราทำเนี่ยอาจจะต้องทำสลับกันอย่างนี้ก็ได้ หรือจะทำอย่างนี้ก็ได้ใช้การเกร็งข้อเท้า
อืมครับ ครับ
นะคะ คุณวงทำข้างขวาก่อน เกร็งข้อเท้ายกขึ้น ค้างไว้ นับหนึ่ง สองสามสี่ห้า
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
ขณะเดียวกันเท้าข้างนี้นะคะ เราถีบลง
อ๋อ โอเค สลับกันเลย
สลับกัน
ครับ
อ่า ใช่ค่ะหนึ่ง สอง สามสี่
อ๋อ
ห้า พร้อมกัน
ครับ
ค่ะ แล้วก็สลับ
สลับปุ๊บ
ปึ๊บ
อืม หนึ่ง สองสามสี่ห้า
สองสามสี่ ห้า ค่ะ
สลับ หนึ่งสอง
สลับ
สาม สี่ ห้า
สลับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อืม
ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจริงๆ
ใช่ค่ะ
คือทำเท่าไหร่ก็ได้
ประ จริงๆอ่ะ อย่างน้อยก็เลยประมาณ สิบยี่สิบ ครั้ง
ครับ
สิบถึงยี่สิบ ครั้ง อันนี้เป็นอย่างน้อย
ครับ ครับ
แล้วก็ทำได้บ่อยๆทั้งวันนะ
อา
อ่า อาจจะวันละสี่รอบหรือห้ารอบก็ได้
อืมครับ
นะคะแต่ว่าไม่ต้องทำทีเดียวรวดนึงเลยนะ ไม่ต้องแบบทำยาวๆหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็มากเกินไป
ครับ คือเหมือนทำไปเรื่อยๆ
ค่อยๆทำไป
สำหรับผู้ป่วยที่แบบเออนอนอาจจะติดเตียงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าเกิดขายังสามารถขยับได้และเท้าบวมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้งวัน
มีเท้าบวม ทำได้เลย ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับผม
ใช่ค่ะ โอเคนี่ท่าที่หนึ่ง
อืม โอเค ครับผม
ค่ะ คราวนี้บริหารขาท่าที่สองก็คือใช้การเหยียดขาอยู่ในท่านี้ต่อเนื่องเลยก็ได้ค่ะคุณวงกระดกข้อเท้าขึ้นนะ
ครับ อืม กระดกข้อเท้า
เกร็งกล้ามเนื้อต้นขานะคะ
ครับ
ยกขาขึ้น ค่ะ หมุนส้นเท้านะ เป็นวงกลม หมุนเข้า ครบหนึ่งรอบ
อืม ครับ
แล้วคุณวงก็หมุนออกครบหนึ่งรอบ
หมุนออก ครับ
วางลง
อ๋อ โอเค หมุนไปหมุนกลับเนาะ
ใช่ หมุนไปหมุนกลับ
ครับ อ่า ก็คือว่า
อ่ะลองอีกสักครั้งหนึ่งหมุน
เกร็งตรง
ยกขึ้น
หนึ
หมุนส้นเท้าเป็นวงก่ลม
ง
ค่ะแล้วก็หมุนกลับ
แล้วหมุนกลับ ครับผม
แล้วก็วางลง
ครับ
ล้านะท่าเนี้ย
อ่า ครับ
สิบครั้งก็พอ
สิบครั้งก็พอ
ใช่ค่ะทำทั้งสองข้างเลย
อืม อืม โอเค
ค่ะ ทำต่อเนื่องข้างเดียว สิบครั้งเลย หรือว่าจะทำสลับกันไปอย่างนี้ก็ได้
ข้าง ครับผม ตอนช่วงทำก็หายใจปกติ
หายใจปกติ
อื
แค่นั้นเลย
ม โอเค
ค่ะ อย่าแอนหลังก็พอ
อ๋อ อย่าแอนหลัง
ใช่ค่ะบางคน
คือเวลาทำเนี่ย ยังไงก็ต้องให้หลังเนี่ย
ให้หลังแนบไว้
แนบกับพื้นไว้
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ
อย่าแอนหลังขึ้นมาก็พอแค่นั้นเลย
หนึ่งสอง โอเค
แล้วก็ทำช้าลงหน่อย
ครับ
อย่าเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเร็วๆ
<laughs> ไม่ใช่ไม่เบี่ยงอย่างนี้ไม่ได้
เอ <laughs> อเออ ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
อ่า
อันนี้ไม่เป็นประโยชน์เลย
อ๋อ ประโยชน์คือการทำช้า
ใช่ คือการทำช้าเพื่อให้เราเกร็งกล้ามเนื้อ
อืม
ได้ถูกต้อง ค่ะ
ประโยชน์คือการทำช้าเพื่อให้เราเกร็งกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะ ใช่ คราวนี้เวลาเราเกร็งใช่ไหม เราได้ทั้งหมดเลยทั้งขาเลยค่ะ
ครับ
ตั้งแต่หัว
อืม
ตั้งแต่น่องเนาะ
ครับ
ต้นขาหัวเข่าค่ะ
ต้นขาครับ
แล้วก็ได้กล้ามเนื้อรอบข้อสะโพกด้วย ทีเดียวรวดเลยหนึ่งท่าจบ
อืม นี่ อันนี้ท่าท่าครบวงจรเลย
เนี้ยเป็นไง ครบวงจรเลย ท่าเดียวจบเลย
อ๋อ
ค่ะ แต่จริงๆอ่ะมันก็มีท่าที่ดูแลมากกว่านี้นะอันนี้ก็จะเป็นท่าง่ายๆที่คนไข้ทำเองได้
ครับ อืม
แล้วก็เหมือนไม่ต้องใช้แรงจากคนอื่นเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
เรานอนบนเตียงเราเบื่อเราเมื่อยเราปวดเนาะ
ครับ
คนอื่นเขาไม่รู้กับเราเนาะ
อืม ใช่ใช่
เออ พอเราเริ่มมีอาการปุ๊บเราก็ทำได้เลย
โอเค
หกท่ารวดได้เลย
อันนี้ก็คือ หก ท่ากายภาพนะครับ สำหรับผู้ป่วยหรือใครก็ได้นะครับ ที่มีปัญหาในเรื่องของอาการปวดหลังแล้วก็ปวดขา มีการขาบวมน้ำนะครับผม
ใช่ค่ะ
ขาบวมน้ำแล้วก็เท้าบวม
เท้าบวม
นะครับผมครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวรอเทปหน้านะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำกายภาพในท่าอะไรเนาะครับผมวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ